เราจะพาไปดูถึงเส้นทางของโลจิสติกของ
ในห้องเย็นเนี่ย0 ถึง 8 องศา
นี่เป็นกลุ่มตัวสินค้าที่เราจัดเตรียมใส่ตะกร้าเพื่อที่จะส่ง
ค่ะ
ห้างบิ๊กซีค่ะ
เดี๋ยวต้องแช่เย็น
กับนมพาสเจอร์ไรซ์ต่างกันยังไงครับ
นมหมดแล้วนะคะ เราจะมีการพักสินค้าไว้ เครื่องบรรจุนมผงอะค่ะ
เราไปชมด้านในกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กนอกกะลาค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับพี่ติ๊กกี้พิธีกรดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระราชูปถัมภ์ค่ะ เราจะพาไปดูถึงเส้นทางของโลจิสติกของนมหนองโพ ว่าสินค้า1ชิ้นของที่นี่ เริ่มเดินทางจากแหล่งผลิตไปถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ฝากทุกคนติดตามในรายการเด็กนอกกะลาค่ะ
สหกรณ์โคนมหนองโพเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตน้ำนมคุณภาพสูงของประเทศไทย สามารถผลิตผลิตภัณฑ์จากนมหลากหลายรูปแบบ
มีโอกาสได้มาเยี่ยมในส่วนตรงนี้หลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าก็อยากจะดูในส่วนของแนวโน้มในการพัฒนาอื่นๆอีกที่เป็นหนองโพซึ่งคนไทยเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของการผลิตนมแล้วก็ให้เด็กๆได้ดื่มเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะขออนุญาตวันนี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะดูในส่วนของกระบวนการต่างๆ แล้วก็จะขออนุญาตถ่ายทำด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับคลังเย็นนะคะ จะมีการควบคุมอุณหภูมิอย่างต่อเนื่อง และมีการบันทึกอุณหภูมิอัตโนมัติค่ะ
จดบันทึก ตามรอบของการ จัดเก็บ
อุณหภูมิควบคุมอยู่ที่เท่าไหร่คะถ้าเป็นนม
ถ้าเป็นนมโรงเรียนเนี่ยจะอยู่ที่ ในห้องเย็นเนี่ย0 ถึง 8 องศา ในรถขนส่ง0 ถึง 4 องศา ค่ะ เราต้องคุมถ้าเราคุมได้0 ถึง 4 องศายิ่งดี เมื่อเราโหลดเข้ารถขนส่งเนี่ย เราจะได้อุณหภูมิที่เสถียรค่ะ
อันนี้เป็น
เป็น
ถ่ายได้
ต้องทำม่าน double door
อันนี้เป็นกลุ่มตัวสินค้าที่เราจัดเตรียมใส่ตะกร้าเพื่อที่จะส่ง
ค่ะ
ห้างบิ๊กซีค่ะ
เดี๋ยว
Two.
พี่หวานแบกบ้านเลย อันนี้ค่ะเป็นนมตัวนมพาณิชย์ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนมถุง
เป็นนมพาณิชย์ค่ะ
อ๋อ
อันนี้
นมขายทั่วไป
ที่เราขายทั่วไปอะค่ะถ้าเป็นพวกห้างเขาจะให้แพ็คเป็นแพ็ค3
ไปเลย อันนี้คือรอส่ง
ใช่รอส่ง
รอบวันนี้ไหมคะ
รอเนี่ยค่ะลูกค้ามารับ ส่วนใหญ่เขาจะมารับช่วงบ่ายๆอะค่ะ
เก็บนานสูงสุดกี่วันนะคะถ้าอย่าง
ตอนนี้ เราเป็น ultra pass ปกติแล้วว่า shelf life ได้อยู่ที่ประมาณเกิน 20 วันนะคะแต่ว่าแต่ตอนนี้เราตีแค่14 วัน
14 วัน
ค่ะ
ไอ shelf life
เพราะว่าทางห้างเขาไม่ให้ตีเกินจากนี้
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วอยู่ได้เกิน
ก็แสดงว่าถ้าสมมติว่าตีวันที่อยู่บนขวดเนี่ย ถ้านับแล้วตั้งแต่วันผลิตจนถึงวันหมดอายุเนี่ยกี่วันคะถ้าจริงๆแล้ว
นมซองเขาให้ตีจริงๆแล้วนะคะที่เราทดลองอยู่อยู่ที่25
25 วัน
ค่ะ ultra pass แต่ว่าทางห้างเขากำหนดนมซองอ่ะเขาให้ตีแค่14เราก็เลยต้องตี14ทั้งหมดเพื่อการบริหารจัดการของเรามันง่ายแต่จริงๆแล้วอายุมันอยู่ได้เกินจากนั้น
อ๋อ อ๋อตีแค่14 วันแต่จริงๆแล้วก็คืออายุของตัวนมจริงๆอ่ะเกิน 25 วันอยู่แล้วที่ทำไว้อ๋อโอเค
เกิน 25 วันที่เราทำ shelf life ไว้อยู่ โยเกิร์ตนมขวด
แกลลอน อันนี้เป็นขวดแกลลอนหรือว่าเป็นขวดเล็ก
อะไร
ขวดเล็ก ขวด200 ซีซี หนึ่งลังมันกี่ขวดอะคะ
อันนี้โยเกิร์ตอยู่ด้านซ้ายนะคะ
ในหนึ่งลังมัน มีทั้งตัวอย่างนะอย่าง
สครีม หรือ อันนี้ไอศครีม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นขอให้แนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อบุภาแดงสานะคะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการสายงานโลจิสติกส์ที่สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีค่ะ ก็ยินดีนะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ทาง ศรีปทุมนะคะ ก็ศรีปทุม University ที่จะ มี connection ในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ร่วมกันนะคะ
ค่ะ ทางบริษัทมีขั้นตอนที่จะควบคุมคุณภาพ QC อย่างไร เพื่อแบบว่าให้มั่นใจว่าสินค้าของเราเนี่ยได้มาตรฐานก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าคะ
ค่ะ ขอเริ่มต้นนิดนึงนะคะ จากการ รับน้ำนมดิบจากเกษตรกรเข้ามานะคะ เรามีการ ควบคุมคุณภาพน้ำนมดิบก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิต คือมีการตรวจสอบไขมันของแข็งหรือความสะอาดหรือคุณภาพน้ำนมดิบก่อน
ค่ะ
รับซื้อมาจากเกษตรกรหรือสมาชิกของเรานะคะ เมื่อวัดค่าต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะรับน้ำนมดิบเข้ามาในโรงงานเพื่อเข้าสู่กระบวนการจัดเก็บน้ำนมดิบเข้าสู่ถังเทอร์ไมต์นะคะ
ค่ะ
เพื่อรักษาอุณหภูมินะคะ จากนั้นเรามีการวางแผนผลิตนะคะ
ค่ะ
ในการตรวจรับน้ำนมดิบเราจะมีฝ่ายประกันคุณภาพ หรือฝ่ายตรวจสอบคุณภาพนะคะ ตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอนของน้ำนมดิบก่อน
ค่ะ
นะคะ เมื่อเราได้คุณภาพที่ดีเรานำส่งมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเช่นนมพาสเจอร์ไรซ์โยเกิร์ตไอศครีมต่างๆ และก็นม UHT นะคะ ทุกรสชาตินะคะ เมื่อผลิตเป็นนมสำเร็จรูปแล้วนะคะ มีการจัดเก็บในคลังตามส่วนการจัดเก็บนมพาสก็คือต้องแช่เย็น ในอุณหภูมิในส่วนของ0-8 องศา ส่วนคลัง UHT นะคะ ก็จะเก็บนมพร้อมดื่มในอุณหภูมิที่อุณหภูมิห้องปกติที่ 37 องศานะคะ
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่คลังสินค้า UHT แล้วนะคะค่ะ
มีมาตรฐานในการตรวจสอบหรือว่าวัดผลความพึงพอใจของลูกค้าเกี่ยวกับการจัดส่งหรือว่าการรักษาคุณภาพอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ในเรื่องของการขนส่งจัดส่งนะคะ เราดูแลสินค้าตั้งแต่เริ่มต้นโหลดขึ้นรถขนส่งนะคะเรามีอุณหภูมิควบคุมภายในรถขนส่ง
ค่ะ
มี Data Logger สำหรับติดตามความเย็นทุกช่วงกระบวนการ เรามี GPS ตรวจสอบย้อนกลับในเรื่องของการควบคุมดูแลสินค้าระหว่างการเดินทางหรือไม่ถูกโจรกรรม
ค่ะ
เรามีซีลล็อกตู้นะคะ ก่อนปล่อยรถออกเดินทางขนส่งไปตามพื้นที่ หรือศูนย์กระจายต่างๆ ที่รับมอบสินค้าของเรานะคะ
ค่ะ
ตลอดห่วงโซ่นะคะ เรา มีการติดตามผลของ ไปทางว่าลูกค้าพึงพอใจแค่ไหนหรือสินค้าเราไปส่งทันเวลาหรือไม่นะคะ โดยรวมแล้วนะคะ รอบนัดหมายของเราจะเป็นรอบ booking ที่ตายตัว และสามารถปฏิบัติการได้แล้วเสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่เกิดข้อร้องเรียนนะคะ แต่เรายังพบปัญหาสินค้าตีกลับบ้าง ในกรณีที่สินค้าชำรุดหรือไม่เป็นไปตามข้อกำหนดกฎหมายอาหาร เราก็มีการ reject กลับมานะคะเพื่อที่จะเอามาพัฒนาต่อในเรื่องของตรวจสอบย้อนกลับว่าเกิดจากช่วงกระบวนการผลิต
ค่ะ
หรือเกิดจากการขนส่ง หรือเกิดจากการจัดเก็บรักษาภายในคลังสินค้าของเราที่ยังไม่ดีเพียงพอนะคะเราก็จะมาวางแผนแก้ไขต่อไปนะคะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนมั่นใจได้ว่านมที่ออกจากของเราไปนะคะ มีความปลอดภัยทุกขั้นตอน และเราผลิตภายใต้กฎหมายอาหารที่เข้มข้นนะคะ ตลอดจนเรามีการคัดสรรน้ำนมดิบที่ได้ somatic cell ที่ 1,500,000 หน่วยนะคะ ในล็อตนั้นเพื่อที่จะนำมาผลิตนมให้ได้คุณภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ค่ะในอนาคตบริษัทมีแผนที่จะพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมอะไรบ้างในการจัดการกระบวนการโลจิสติกส์คะ
ค่ะก็ในอนาคตนะคะเรามีการวางแผนในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะได้มีการวางแผนประชุมทีมร่วมก็คือว่าอยากมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกแนวเป็นนวัตกรรมนะคะเอามาตอบสนองผู้บริโภคนะคะในเทรนด์ของสุขภาพ
ค่ะ
ในส่วนของทุกกลุ่มวัยอะค่ะจะเป็นช่วงสูงอายุหรือว่ากลุ่มเด็กนะคะเป็น
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไปตอบโจทย์ในด้านอาหารเสริม นอกจากคนเราทานข้าวแล้วก็ยังมีอาหารเสริมคือนมพร้อมดื่มนะคะในนวัตกรรมต่างๆ ในส่วนของซอฟต์แวร์หรือเครื่องมือที่ช่วยในการบริหารจัดการด้านโลจิสติกนะคะ เรามีการวางแผนออกแบบการ ทำซอฟต์แวร์สำหรับใช้ในกระบวนการจัดการงานด้านโลจิสติกของเรา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรทั้งหมด ระบบบัญชี
ค่ะ
ระบบการขาย ระบบลูกหนี้นะคะ ระบบการจัดการขนส่ง หรือบริหารคลังสินค้า
ค่ะ
ด้านการวางแผนผลิต ในห่วงโซ่กระบวนการทุกขั้นตอนนะคะ ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เริ่มประชุมหารือวางแผนกันแล้วนะคะคิดว่าในอนาคตเราจะมีผู้มาเสนองานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ค่ะ สุดท้ายอยากให้ฝากอะไรถึงแบบเด็กยุคใหม่แล้วก็อยากฝากถึงคนที่อยากจะเข้ามา เยี่ยมชมสหกรณ์โคนมหนองโพบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ อยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่นะคะว่าดูแลสุขภาพแต่เนิ่นๆการดื่มนมนะคะนมในประเทศไทยของเราอะค่ะเป็นนมดีมีประโยชน์แล้วก็การดื่มนมอะค่ะเป็นการเสริมสร้างกระดูกและร่างกายให้เราอะมีร่างกายที่แข็งแรงเพราะว่านมเนี่ยมีเขาเรียกสารอาหารที่เป็นแคลเซียมธรรมชาติอยู่แล้วนะคะในเรื่องของเมื่อโครงสร้างร่างกายเราแข็งแรงอ่ะเราย่อมได้มีโอกาสในเรื่องของการดูแลสุขภาพระยะยาวนะคะส่วนคนรุ่นใหม่ที่อยากสนใจหรืออยากทำธุรกิจหรืออยากที่จะเป็น
ค่ะ
smart farmer ในการเอาไปต่อยอดการเลี้ยงโคนมในอาชีพข้างหน้านะคะ
ค่ะ
ทำน้อยได้มากก็สามารถที่จะมาปรึกษาหาข้อมูลแหล่งเรียนรู้ที่สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ของเราได้นะคะช่องทางการติดต่อก็จะมี Facebook นมสดหนองโพนะคะแล้วก็ช่องทางของเว็บไซต์ของหนองโพหรือพิมพ์เข้าไปคำว่าสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ก็จะเจอเพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของเรานะคะหรือติดต่อช่องทาง เบอร์มือถือนะคะพี่ภูผาผู้ช่วยผู้จัดการโลจิสติกก็ได้ค่ะ
ค่ะ
0827269145 ยินดีรับเรื่องและประสานงานต่อให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่คลังสินค้านม UHT นะคะค่ะพาต้องแช่เย็น
นม UHT กับนมพาสเจอร์ไรซ์ต่างกันยังไงครับ
นม UHT กับนมพาสนมพาสนะคะเมื่อก่อนเราใช้อุณหภูมิที่ 75 องศาปัจจุบันนะคะเรามีการพัฒนานวัตกรรมเป็น Ultra Pass ค่ะเราก็จะสามารถผลิตนมที่เก็บได้ มากกว่า 10 วันนะคะเป็น 15 วันจากวันผลิตส่วนนม UHT เราใช้ความร้อนที่สูงกว่านะคะแล้วก็ผ่าน เขาเรียกผ่านประมาณ กี่วินาทีเพื่อให้นมมาสุกเพิ่มขึ้นแล้วก็
อ๋อ
อันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องขออนุญาตเดี๋ยวเก็บการบ้านมาตอบทีหลังค่ะแล้วก็จะบรรจุใส่กล่องนะคะติดหลอดแพ็คซีล4กล่องนะคะแล้วก็บรรจุใส่ลังลังละ36กล่องเล็กๆนะคะจัดเรียงใส่พาเลทก็จะเป็นนม
ได้ครับไม่เป็นไรฮะ ครับ ครับ
UHT จัดเก็บในคลังสินค้าที่ อุณหภูมิปกติที่37องศาค่ะไม่ต้องแช่เย็นนะคะแต่ว่าสามารถถนอมอาหารได้นานขึ้นโดยที่ไม่ต้องแช่ค่ะความต่างของ
อ๋อ คือต้มให้มันสุกนานขึ้น
ใช่ให้สุกนานขึ้นนะคะ
อ่า
ทางไปโกดังหรือคลังเก็บสินค้านม UHT นะคะ ตอนนี้กำลังได้เวลาโหลดของค่ะเราจะพักเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงเริ่มงานกันต่อค่ะ ถึง5 โมงเย็นหรือบางวันก็อาจจะถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มในช่วงที่พีคของเราอะค่ะก็24ชั่วโมงค่ะสินค้าต้องไปถึงปลายทางค่ะ เพื่อความรวดเร็วในด้านโลจิสติกของเราอะค่ะ ด้านขวามือจะเป็นคลังเป็นออฟฟิศคลังสินค้านะคะ ขวามือจะเป็นโกดังเก็บนมโรงเรียนค่ะ จะเบิกออกก็คือจะนับเป็น1พาเลท นะคะพาเลทละ100หรือ84ลังก็ได้แล้วเราก็คำนวณ ให้กับลูกค้าเพื่อ ตรวจสอบความแม่นยำก่อนที่จะเอาขึ้นรถขนส่งค่ะเราจะใช้แรงงาน คนเรียงของเพื่อที่จะให้เกิดพื้นที่ว่างให้น้อยที่สุดแล้วก็ให้คุ้มค่าขนส่งหรือประหยัดต้นทุนที่สุดค่ะ ถัดไปค่ะเราจะเป็นโกดังเก็บนมพาณิชย์ค่ะ เป็นการเตรียมนมจากในแหลกลงมาเพื่อจะส่งมอบให้กับ รถบรรทุกที่จะเดินทางไปส่งตาม พื้นที่ที่เป็นคู่สัญญาค่ะอย่างเช่นโรงเรียนในสังกัด องค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆหรือโรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลต่างๆค่ะ เราจะมีการเก็บ ใบป้ายชี้บ่งแล้วก็ แรปฟิล์มป้องกันในเรื่องของความชื้นป้องกันเรื่องของฝุ่นนะคะเพื่อให้สินค้าเรามีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ค่ะที่นี่คือ store เก็บนมเรียกว่าคลังสินค้า G ค่ะ สามารถจัดเก็บได้ 7,500 พาเลทนะคะ 50% ของ store ทั้งหมดค่ะเรามีทั้งหมด7หลัง นะคะแต่ว่าหลังนี้จะจุมากสุดค่ะ ค่ะ ในส่วนของการจัดเรียงนมนะคะที่เป็นนมพาณิชย์หรือนม commercial ค่ะ จากการที่รับมอบจากฝ่ายผลิตมาใช้รถโฟล์คลิฟต์ เคลื่อนย้ายนะคะเอามาจัดเก็บในคลังสินค้าโดยแบ่งเป็นพื้นที่จัดเก็บเป็นล็อกหรือว่าเป็น rack นะคะเราก็จะมีป้ายชี้บ่ง นะคะวันผลิตล็อตผลิตต่างๆว่า rack นี้จัดเก็บนมอะไร rack ที่เท่าไหร่แล้วก็มีการบันทึกบัญชีนะคะเมื่อครบ7วันทางฝ่ายตรวจสอบคุณภาพหรือ QC ปล่อยผ่านสินค้าคือผลปกติสามารถส่งจำหน่ายได้เขาก็จะมาเปลี่ยนป้ายค่ะว่าผ่านมาเปลี่ยนป้ายว่าผ่านซึ่ง ตรงนี้ค่ะเรายังขาดการพัฒนาเรื่องซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการปล่อยผ่านอยู่เราต้องใช้คนมาเปลี่ยนป้ายนะคะในอนาคตถ้าเราได้รับการปรับปรุงในเรื่องของการบริหารคลังเนี่ยน่าจะทำให้คลังสินค้าเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะเป็น นมที่จัดส่งขึ้นพาเลทพร้อมที่จะ ส่งมอบให้รถขนส่งเพื่อนำส่งศูนย์กระจายสินค้าตามรอบนัดหมายจัดส่งค่ะวันนี้เราเป็นนมรสชาติกาแฟนะคะ225 ml ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นออเดอร์ของ หาดใหญ่สงขลา อ๋อเป็นโทษนะคะเป็น ของลูกค้าที่เป็นตลาดที่ Traditional Trade ค่ะอยู่สงขลาค่ะ ผ่านช่องทางจำหน่ายของบริษัท Locklear Trading ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายหรือคู่ค้าของเราอะค่ะ ค่ะ ค่ะ สินค้าที่เราส่งมอบหมดแล้วนะคะเราจะมีการพักสินค้าไว้เพื่อที่จะรอพลิกหรือว่าจัดออเดอร์รอบต่อไปโดยใช้รถ First in First out ค่ะ เพื่อที่จะป้องกันการหยิบผิด ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ผา
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ สำนักงานสหกรณ์โคนมหนองโพนะคะตึกสำนักงานกลางของเรานะคะ เรากำลังจะมาชมพิพิธภัณฑ์ของพิพิธภัณฑ์สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะไปกันเลยค่ะไปชมกันเลยนะคะ เชิญค่ะ เราปรับปรุงห้องใหม่นะคะก็มีพระราชกรณียกิจหรือพระกรณียกิจของ สมเด็จพระเทพนะคะอีกหลายๆพระองค์นะคะรวมถึง พระมหาชนก ที่ท่านเสด็จ มาที่หนองโพหลายๆครั้งนะคะเราก็จะมีภาพบรรยากาศในแต่ละครั้งอะค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับให้นักเรียนได้
ค่ะ
ศึกษานะคะ
ค่ะ
ค่ะอันเป็นผู้มีพระคุณของเราค่ะในการก่อตั้ง โคนมแห่งนี้นะคะ ช่วงที่ก่อตั้งโรงงานใหม่ๆค่ะ นี่ค่ะถังใส่นมค่ะถังใส่นม
อาถังใส่นม
ค่ะ ถังใส่นม แล้วก็เป็น เครื่อง นะคะเครื่อง บรรจุนมผงอะค่ะ
อา
นี่ค่ะเราอนุรักษ์ไว้เป็นฐานแป้นรองแล้วก็เป็นฝากดค่ะ
แล้วก็จะกดลง
ค่ะผลิตภัณฑ์จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ
อืม ตอนนี้ยังมีตอนนี้ยังมีอ่าไม่มีแล้ว
เมื่อก่อนตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะแล้วก็เป็นจักรยานนะคะภาพบรรยากาศที่จักรยานทุ่งทองหนองโพนะคะเขาก็จะปั่นจักรยานมาส่ง นมแบบนี้เลยค่ะพอตอนเย็น 5-6 โมงก็เรียกทุ่งทองหนองโพค่ะ จะได้ภาพ นะคะ ถังไซโลที่เราเก็บน้ำนมดิบถัง50ตันนะคะเรามีประมาณ4ใบใบละ50ตันที่เราจะต้องสต็อกน้ำนมดิบจากที่เกษตรกรเอามาส่งจากถังแบบนี้ค่ะเก็บไว้แล้วผ่านการ thermize คือรักษาอุณหภูมิก่อนที่เราจะไปส่งวางแผนผลิตเป็นนม UHT นมพาสเจอร์ไรซ์ตามแผนนั้นๆในต่อวันค่ะ และเราจะต้องแปรรูปให้เสร็จภายใน48ชั่วโมงหรือถ้ายิ่งเร็วยิ่งดีค่ะเพื่อให้ความใหม่สดของเราอยู่ในคุณภาพที่ มาตรฐานที่สุดค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้แผนผังอาคารของเรานะคะที่พี่ผาบอกว่า68ไร่
โอ
นะคะ
้
ใหญ่เหมือนกันค่ะ ชุดนี้นะคะชุดเสวยของสมเด็จพระเทพเมื่อคราวที่3 ปีที่แล้วที่ได้มีโอกาสไป รับใช้พระองค์ท่านไปสรรหาภาชนะรองรับอาหารนะคะก็จะได้บรรยากาศนะคะ สมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาที่แดรี่ฮัท
อืม
ท่านคราวล่าสุด ประมาณเดือนน่าจะเป็นเดือนสิงหาค่ะมาปรุงมิลค์เชคค่ะที่ร้านแดรี่ฮัทที่เรากำลังจะนำทางไปสู่หน้าร้านของเรานะคะ
อืม ค่ะ
เป็นเปิดบัญชีออมทรัพย์ค่ะเราก็มีสินเชื่อออมทรัพย์ฝากถอนเงิน ฝากถอนกู้นะคะมีให้บริการสมาชิกของเราด้วยคนที่ทำธุรกรรมได้ก็จะเป็นเฉพาะสมาชิกสหกรณ์โคนมหนองโพเท่านั้นบุคคลภายนอกไม่ได้แล้วที่นี่ดอกเบี้ยคือไม่เสียภาษีค่ะได้รับเต็มๆนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีงานกิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงโคนมที่ทำให้ต้นน้ำของเราค่ะได้นมดีที่มีคุณภาพก็คือ โคกินดีอยู่ดีมีคุณภาพที่ดีวัวไม่เครียดเราก็จะได้น้ำนมดิบที่มีคุณภาพเพื่อเอามาแปรรูป
ค่ะ
ที่โรงงานค่ะ อาหารโคค่ะเรามีโรงอาหารที่ถัดจากคลังสินค้า UHT ไปอะค่ะ แล้วก็มีธุรกิจเพิ่มเติมนะคะมีร้าน Amazon นะคะที่เป็นแฟรนไชส์ ที่สหกรณ์ของเรา ซื้อมาแล้วบริหารต่อนะคะมีสถานีบริการน้ำมันค่ะมีร้าน Dairy Hut ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจแฟรนไชส์อีกหนึ่งธุรกิจคือหนองโพคาเฟ่นะคะ หมดแล้วค่ะ
เปลี่ยนแบบแพ็กเกจไป
มีค่ะเป็นแผนงานน่าจะประมาณต้นปีหน้าค่ะที่ประชุมฝ่ายบริหารเมื่อ
เรื่อยๆใช่ไหมคะ อ่า
2-3 วันที่ผ่านมาก็คือออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรม
ค่ะ
ใหม่ที่เขาเรียกว่าเป็นเทรนด์ของสุขภาพมากขึ้นแล้วส่วนกลุ่มเด็กที่เป็นไซส์
ค่ะ
125 ml ก็จะ add สารที่มีประโยชน์หรือโอเมก้าหรือ
อ่า
สารบำรุงสมองต่างๆเข้าไปอะค่ะไปเพิ่มมูลค่าตรงนั้นค่ะ
ค่ะ
จะมีกลุ่มนมโยเกิร์ตพร้อมดื่มที่ทานแล้วมีจุลินทรีย์ในการช่วยย่อยอาหารนะคะ ส่วน นม พองมันเนยค่ะ ก็จะมีรสกาแฟกับจืดนะคะ นมโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเครื่องจักรนมโรงเรียนนะคะ ไซส์นี้เราจะไม่มีแล้ว เราจะเป็น ทรง slim กล่องสูงค่ะ เพราะว่าเราปลดเครื่องจักรที่เขาเรียกว่า shelf life เขาหมดอายุไปแล้ว เราก็จะมาออกแบบเครื่องทรงใหม่ที่เป็น A3 Speed เราจะสามารถผลิตนมได้ 24,000 กล่องต่อชั่วโมงนะคะ เราลงเครื่องจักร 2 เครื่องเพื่อที่จะ ขยายฐานผลิต หรือเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ของเราที่เราบอกว่า OEM นะคะ ตรงนี้ค่ะ จุดแข็งของเราก็คือมีเครื่องจักรที่ทันสมัย ค่ะรองรับการผลิตผู้ค้าภายนอกได้
สำหรับตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่หนองโพแดลี่ฮัทกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็ต้องขอขอบคุณทางสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระราชูปถัมภ์ที่ให้พวกเราได้เข้ามาถ่ายทำรายการเด็กนอกกะลาในวันนี้สำหรับครั้งต่อไปเราจะไปถ่ายทำกันที่ไหนฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ